สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เช้าวันที่3นี่มื้อนี้ครับ โอ้ลมยังหนาวอยู่เลยครับ มาพบกับว่าวเครื่องบินมา ทางนี้เลยเด้ ทางเมืองร้อยเกินครับ ทางอื่นเพิ่นเล่นว่าวอีหยังแต่ว่าทางนี้เพิ่นเล่นว่าว ว่าวนี่ไหมครับว่าวเครื่องบินไหม ห้าดวงไงวันนี้ไหม เพิ่นแล่นยามค่ำนี่ ยามช่วงแบบช่วงมืดๆอ่ะช่วง5 โมงนี่ยังบ่มีลมนี่แต่ว่าช่วงทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มลมมาแห้งแล้วมึงนะ นี่ไหมห้าดวงนะ ธนูก็ดังอยู่ครับช่วงนี้ก็อาจลมไปเบาแล้วแต่ว่าก็อยู่สอดแจงอยู่ดิ ดูดิ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ผ้าร่มสีส้มอันนี้ผ้าร่มสีชมพู แล้วก็ ปูน กับบรรยากาศ ก็6 โมงครับ ที่บ้านนอกคอกนาของเฮาครับ โอ้ คนมักเบาเนาะ มักวาวครับมักวาวนี่ให้เบิ่งประมาณนี้ล่ะ วาวลูปเด้ เฮ้ย วาวเครื่องบินครับวาวเครื่องบิน สำหรับคลิปนี้ครับประมาณนี้แหละทางจังหวัดอื่นเพิ่นเล่นวาวอีหยังกัน อันนี้ เอาวาวไอ้ เครื่องบินไม่เบิ่งเนี่ย โอ้ ทางจังหวัดอื่นเล่นว่าวหยังก็ลอง คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งได้เด้อครับ